หนู
เราต่อทำใจในใจก่อน อธิบายค้าง คนที่ยังมีอวิชชามีความไม่รู้อยู่เยอะอยู่ก็เข้าใจนะค่อยๆถามไปทีละประเด็น เอาประเด็นทำใจในใจก่อน คุณรู้อาการของใจแล้วคุณก็จัดการกับใจเนี่ย ศาสนาพุทธนี่ไม่เข้าใจคำว่ามนสิการไม่เข้าใจคำว่าโยนิโสมนสิการหรือมนสิกโรติ ไปเข้าใจคำนั้นแปลว่าเอาไปแปลคำที่ว่าโยนิโสโยนิโสแปลว่าถ่องแท้แปลว่าแยบคายแปลว่าละเอียดละออ แปลว่าเป็นปฏิภาณปัญญารายละเอียด มันไม่ได้หมายความว่าการทำใจในใจ มันไม่ได้ไปทำใจในใจมันเป็นตัวเฉลียวฉลาดเป็นความรู้เท่านั้นค้างอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธในเมืองไทยโยนิโสมนสิการเริ่มหมายความว่าให้เฉลียวฉลาดทำความเฉลียวฉลาดพิจารณาเก่งรู้จบ ทำใจไม่เป็นใจที่มีกิเลสรูปร่างอาการลิงคนิมิตอ๋ออย่างนี้ใจเรากำลังโกรธใจเรากำลังโลภ แล้วจะล้างความโลภความโกรธด้วยไตรลักษณ์ ซึ่งไม่ง่ายหรอกไอ้ไตรลักษณ์เนี่ยยาก อาการพวกนี้เนี่ยมันเป็นอุปทานแล้วมันก็มาแสดงบทบาทออกมาก็เรียกว่าตัณหา มันโลภเดี๋ยวนี้อาการโลภมันเกิดตอนนี้มันก็ค้างคาอยู่ติดอยู่ที่จิตเป็นอุปทานแล้วก็มาแสดงบทบาทเป็นตัณหาออกมาเนี่ยมันโลภ มันราคะ หรือมันโทสะ คุณก็ พิจารณาต่ออีกว่า จะเรียกมันว่าตัณหาจะเรียกมันว่าอุปทานจะเรียกมันว่าราคะเรียกว่าโทสะก็ตาม มันเป็นพลังงานที่ทำปฏิกิริยากันด้วยความโง่ มันโง่ยึดว่ามันมีจริงแล้วคุณก็มีอยู่กับมันมันก็ไม่มีอยู่กับคุณคุณก็ทำให้มันมีอยู่กับคุณคุณก็มีมัน คุณฟังอาตมาเข้าใจแล้วคุณหยุดไม่ต้องโกรธอีกเลยไม่ต้องโลภอีกเลยไม่ต้องมีอาการอย่างนี้ขึ้นมาให้จิตให้ได้คุณฟังเดี๋ยวนี้เข้าใจแล้วคุณหยุดเดี๋ยวนี้คุณเป็นอรหันต์เดี๋ยวนี้เลย เป็นอรหันต์มันจะไปยากอะไร เข้าใจโลภโกรธหลงให้ได้แล้วเข้าใจว่าไอ้นี่มันไม่จริงหรอกประเดี๋ยวมันก็มาประเดี๋ยวมันก็ไปเรียกว่าไม่เที่ยงแล้วมันดันเป็นเหตุแห่งทุกข์ด้วยนะ แล้วมันหลอกว่าเป็นสวรรค์ จริงๆมันตัวทุกข์ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไปมันไม่มีหรอกโสวรรค์สวรรค์อะไรขี้หมาอะไรนะไม่มี มันเป็นตัวหลอกสวรรค์มันของเก๊สุขาธิกะนะของเก๊ของหลอกของเท็จ มันไม่มีตัวตนมันไม่มีสภาพนี้หรอกคุณทำให้เกิดอนัตตา เกิดอาการตัวนี้ไม่เกิดในจิตอีกเลยนี่เรียกว่าอนัตตาไม่มีแล้วอาการอย่างนี้อาการโลภอาการโกรธอาการราคะอาการโทสะมันไม่เกิดในจิตเราอีกเลยนั่นคือไม่มีตัวตนไม่มีแล้ววันนี้ นั่นคืออัตตาหรือตัวตนที่มันมีพลังงานที่มันมีตัวนี้ เข้าใจจริงๆแล้วก็พยายามมาเรียนรู้ด้วยมันเข้าใจด้วยปัญญาไม่ต้องไปกดข่มไม่ต้องไประมัดระวัง ไม่ต้องคอยกดรู้ก็ ไม่เอานะกด รู้โลภแล้วมันไม่เอานะ ไอ้นี่คุณก็ยังใช้ คาถา ใช้ มนต์ ไม่เอานะ ยังมีมาไม่เอาคุณก็ ตันไว้ ตัดไว้ปักกั้นไว้เฉยๆมันต้องเข้าใจด้วยปัญญามันเข้ามาเองอย่ามาเสนอหน้า พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเราหักเรือนยอดของไอ้สิ่งพวกนี้แล้ว เองอย่ามาเสนอหน้าเข้ามามันไม่ติดหรอกเข้ามามันก็พลอยไปอาตมาอธิบายเหมือนปลิง เข้ามาแตะเราเนี่ยเหมือนกับมียามีน้ำมันหม่อง มันแพ้นะปลิงนี่แพ้น้ำมันหม่องไปแพ้น้ำมันอะไรก็แล้วแต่มาแตะแล้วปั๊บพลอยไปเลย มัน ไม่มาสัมผัสเรามันเข้าไม่ได้มันมีออร่ามันมีรังสีมันมีพลังงานที่ กิเลสเข้ามาใกล้ไม่ได้ แม้แต่ใกล้มันยังเข้าใกล้ไม่ได้อย่าว่าถึงมาแตะสัมผัสตัวเราเลยนี่เป็นเรื่องของพลังงาน จริง พลังงานที่ลึกซึ้งมากไอ้รุนแรงและไอ้ความที่เป็นโลกโลกจัดจ้านเข้ามาใกล้เราไม่ได้ค่อยได้หรอก เพราะฉะนั้นพวกใดที่จัดจ้านในทางราคะโทสะอยู่เนี่ยไม่ค่อยเข้ามาใกล้ อาตมาหรอก อยู่ไกลเข้ามาไม่ได้ ราคะจัดก็เข้ามาไม่ได้โทสะจัดก็เข้ามาไม่ได้ อันนี้เป็นสัจจะเรื่องจริงที่อาตมามี อาตมาก็อนุญาตอยู่มาเถอะได้แต่ว่า คุณก็จะต้องมาถูกล้างนะถูกขัดอย่างแรงนะเพราะว่า ราคะจัดมาโทสะอย่างแรงถูกขัดอย่างแรงนะเอามาเลยนะรับรองว่าเลือดไหลเลยนะ ขัดเลือดไหลเลยนะ <laughs> ผีก็กลัวพระเป็นธรรมดาธรรมชาติผีกลัวพระ นะนั่นเป็นเรื่องสัจจะมันก็เป็นอย่างนั้น ก่อนอื่นโฆษณาหนังสือเล่มนี้อีกหน่อยไม่ได้จะหมดเวลาละ12นาทีอีก12นาที หนังสือเล่มนี้นี่นะ ตอนนี้ก็มีคนให้ทุนมาพิมพ์แจกอย่างเดียวไม่ขายเขาตั้งราคาไว้เหมือนกันนะ95 บาท หนังสือสมัยนี้เล่มขนาดนี้95 บาท แจกซะไม่ดีเหรอแจกไม่ได้อยากได้บ้าง นั่นเรียก95แต่ก็ไม่ได้เคยได้ขายหรอก จะได้กี่บาทไม่รู้เนี่ยแจก มีแต่แจก เป็นหนังสือที่อาตมาว่ามันมีประเด็นต่างๆที่มันได้เปิดตอนนี้อาตมาอายุ48โอ้ขออภัย ลดอายุตัวเองไปซะเยอะเลย84นะ ทำงานศาสนามา48ปี มหาปวารณาเราครั้งที่36เขาก็เลยตั้งชื่องานนี้ว่า3 3 4 7เหรอไม่ใช่8เหรอ นะ7รอบแล้ว4อ่ะ4รอบ48มหาปรณา3รอบ อาตมาทำงานศาสนามา4รอบ อายุอาตมา7รอบ8นะ เลย3 4นะ3 4 7นะ อาตมาไม่ได้พูดมาเนี่ยเขาก็ชอบจะพูดเลยไปใบ้เลขหวยหรือเปล่า อย่าไปบ้านะคนก็จะไม่หวังเลขหวยคือซื้อหวยเนี่ยได้ถูกมาแล้วเนี่ยมันเป็นของเปล่ามันเป็นหนี้ หนึ่งถ้าคุณมีบารมีจริงเลยไปซื้อหวยซึ่งจริงๆแล้วบารมีเนี่ยเป็นเรื่องของกุศล มันไม่ไปเข้ากันกับคุณจะไปซื้อหวยหวยเนี่ยมันเป็นเรื่องของอกุศลมันเรื่องของนรก มันไม่อยู่ด้วยกันหรอกได้มามันจะได้ด้วยกุศลด้วยทางที่ดีไม่ใช่ไปได้ด้วยการซื้อหวยแม้แต่ไปเล่นหุ้นยังเรื่องต่ำเลยนี่ไปซื้อหวยได้อีกมันยิ่งต่ำกว่าเล่นหุ้นอีก นะเพราะงั้นมันไม่ใช่มันไม่ไปอยู่ในพวกตระกูลเดียวกันมันคนละพวก อันนี้เป็นรายละเอียดที่อธิบายสู่ฟัง นะเพราะงั้นมันไม่ใช่กุศลกุศลอะไรของเราเป็นหนี้ หวยเหยนะ